สะพานข้ามแม่น้ำโขง ระหว่างประเทศอาเซียนตอนใต้ จากพนมเปญไปสู่นครโฮจิมินห์ของประเทศเวียดนาม ซึ่งสะพานนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงตอนใต้ เป็นสะพานที่ยาวมาก ยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร และแม่น้ำโขงตอนนี้ก็เป็นแม่น้ำที่ใหญ่มาก สามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปลงรถที่โรงเกลือเข้าสู่ปอยเปต หลังจากนั้นก็เดินทางเข้าสู่นครพนมเปญหรือว่ากรุงพนมเปญ หลังจากนั้นพอไปถึงพนมเปญก็จะมีรถที่จะเดินทางสู่ไปเข้าไปที่โฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสะดวกสบายประหยัดค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงมากนัก ถ้าเดินเดินทางโดยรถยนต์ ซึ่งถ้าผู้ใดสนใจอยากจะเดินทางก็ลองดูทางนี้นะครับ ประหยัดมากกว่าที่จะไป